สวัสดีครับ ผมช่องไอ้ป่า 1994 นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวถุงมือขี่มอไซค์นะครับ ราคา 89 บาท เดี๋ยวลองแกะสติกเกอร์ชมกันนะครับ นี่นะครับ มีของแถมมาให้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวดูตัวถุงมือกันนะครับ นี่นะครับ เป็น SportFashion ใช่หรือเปล่า ถ้าไม่ถูกขออภัยนะครับ มาดูตัวเนื้อผ้าเนาะ เป็นแบบไหน โอเค อันนี้เป็นฝั่งซ้าย สังเกตถ้าจะมีนี่ครับ เป็นยางคล้ายๆยางนะ จะลองใส่ให้ดู ปึ๊บ นี่น่าจะเป็นไซส์เล็กนะครับ ก็กำลังดี ผ้ายืดได้นะครับ นี่นะ อันนี้ Made in China อันนี้ปิดนิ้วหมดนะครับ เนื้อผ้าเหมือนเนื้อร่มเลยนะ มันลื่นๆ มันๆ นี่ก็เป็นลายๆ ถ้าเป็นผ้ายืดเนาะ ก็โอเคนะครับ ไม่แพงนะ 89 บาท ก็ต้องลองใช้ดูว่าแล้วแต่ความชอบคนเราไม่เหมือนกัน ก็ต้องขอบคุณกับทางร้านนะครับ ที่ว่าส่งถุงมือให้เราได้ใช้กันเนาะ ใครสนใจสั่งซื้อก็กดสั่งซื้อในคลิปได้นะครับ หรือซ้ายมือดูที่ผลิตภัณฑ์ โอเคครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ